เพื่อน ๆ นี่มันกล่องอะไรเนี่ย
ลองเปิดดูสิ
ได้ นี่มันคืออะไรเนี่ย
กล้องจุลทรรศน์ไง
แล้วเพื่อน ๆ อยากรู้มั้ย ว่ากล้องจุลทรรศน์มีส่วนประกอบใดบ้าง
อยากรู้สิ
กล้องจุลทรรศน์ หรือไมโครสโคป เป็นเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ที่มีความสำคัญ เพราะใช้ในการขยายภาพของสิ่งมีชีวิต หรือโครงสร้างต่างๆ ที่มีขนาดเล็ก และไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า กล้องจุลทรรศน์แบ่งออกเป็นสองประเภท ได้แก่ หนึ่ง กล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสง ไลท์ไมโครสโคป สอง กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอน อิเล็กตรอนไมโครสโคป กล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงแบ่งออกเป็นสองประเภท หนึ่ง กล้องจุลทรรศน์ใช้แสงเชิงประกอบ คอมพาวด์ไลท์ไมโครสโคป สอง กล้องจุลทรรศน์ใช้แสงสเตอริโอ สเตอริโอสโคปิกไลท์ไมโครสโคป
กล้องจุลทรรศน์ใช้แสงเชิงประกอบส่วนประกอบดังนี้
เลนส์ใกล้ตาทำหน้าที่ขยายภาพจากเลนส์วัตถุให้ใหญ่ขึ้น แป้นที่เลนส์ใกล้วัตถุติดอยู่ใช้หมุนเปลี่ยนเลนส์ใกล้วัตถุ แท่นวางวัตถุใช้รองรับสไลด์ เลนส์รวมแสงทำหน้าที่รวมแสงจากแหล่งกำเนิดแสง ไดอะเฟรมใช้ปรับขนาดช่องให้แสงผ่าน แหล่งกำเนิดแสงทำหน้าที่ให้แสง ฐานหน้าที่รองรับส่วนประกอบอื่น ๆ ปุ่มปรับภาพใช้ปรับระยะระหว่างวัตถุกับเลนส์ เลนส์ใกล้วัตถุทำหน้าที่ขยายภาพวัตถุ แขนกล้องใช้ยกหรือย้ายกล้อง กล้องจุลทรรศน์ใช้แสงสเตอริโอ ส่วนประกอบดังนี้ เลนส์ใกล้ตาทำหน้าที่ขยายภาพจากเลนส์วัตถุให้ใหญ่ขึ้น แหล่งกำเนิดแสงทำหน้าที่ให้แสง แท่นวางวัตถุใช้รองรับวัตถุ ฐานหน้าที่รองรับส่วนประกอบอื่น ๆ เลนส์ใกล้วัตถุทำหน้าที่ขยายภาพวัตถุ ปุ่มปรับภาพใช้ปรับระยะระหว่างวัตถุกับเลนส์ใกล้วัตถุ แขนกล้องใช้ยกหรือย้ายกล้อง
กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนแบ่งออกเป็นสองประเภท หนึ่ง กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนชนิดส่องผ่าน ทรานสมิสชันอิเล็กตรอนไมโครสโคป สอง กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนชนิดส่องกราด สแกนนิ่งอิเล็กตรอนไมโครสโคป
กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนชนิดส่องผ่านมีส่วนประกอบดังนี้ แหล่งกำเนิดอิเล็กตรอนใช้ปล่อยลำอิเล็กตรอนให้วิ่งลงมา คอนเดนเซอร์เลนส์หน้าที่บีบรวมลำอิเล็กตรอนและควบคุมขนาดความเข้ม ช่องใส่ตัวอย่างใช้วางชิ้นตัวอย่างบาง ๆ ให้ลำอิเล็กตรอนผ่าน แผงควบคุมใช้ควบคุมการทำงาน ระบบสุญญากาศ ใช้ดูดอากาศเพื่อไม่ให้อิเล็กตรอนชนกับโมเลกุลอากาศ จอรับภาพ ใช้สำหรับมองภาพจริงหรือบันทึกภาพ เลนส์วัตถุ สร้างภาพขยายของตัวอย่าง เลนส์กลาง ขยายภาพจากเลนส์วัตถุให้ใหญ่ขึ้น แหล่งจ่ายไฟฟ้าและวงจรควบคุม จ่ายไฟฟ้าและควบคุมวงจรแต่ละที่ กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนชนิดส่องกราดมีส่วนประกอบดังนี้ แหล่งกำเนิดอิเล็กตรอน ใช้สร้างอิเล็กตรอนพลังงานสูง ห้องใส่ตัวอย่าง ใส่ตัวอย่างเพื่อทดลอง สามารถปรับได้ เลนส์ใกล้วัตถุ รวมอิเล็กตรอนลงในตัวอย่าง เส้นขดลวดสแกน เบี่ยงเบนลำอิเล็กตรอนบนตัวอย่าง เลนส์คอนเดนเซอร์ ควบคุมความเข้มและโฟกัสอิเล็กตรอน วงจรควบคุมและจ่ายไฟระบบสุญญากาศ ควบคุมวงจรต่าง ๆ ดูดอากาศออกจากคอลัมน์และห้อง แผงควบคุมและคอมพิวเตอร์ ใช้สั่งงานและดูภาพได้จากกล้อง